Radio contact with the outside.
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยวันนี้เราอยู่กันในเกม Soul Land Advent of the Gods กันอีกเช่นเคย โดยวันนี้เนี่ยผมจะมารีวิวตัวละครโหลเกา หลังจากที่ผมใช้มาแล้วประมาณวันหนึ่งเนี่ยผมก็ได้เห็นข้อดีข้อเสียทุกสิ่งทุกอย่างของโหลเกานะครับผมโดยรวมแล้วเนี่ยผมให้ตัวนี้เป็นตัว meta แล้วก็ตัวที่โหดมากๆเลย มันโหดยังไงนะครับผมดูคลิปให้จบวิธีการปั้นนะครับผมทำให้โหลเกาเนี่ยฮิวเป็นแสนได้เลยนะครับผมคือแบบฮิวแรงมาก แรงกว่าเอาซื้อขาหรือว่านิ่งหลงไม่ว่าแม่หลังซานก็เทียบไม่ติดนะครับผมเป็นตัว support อันดับหนึ่งเลยนะครับผมในตอนนี้สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่ตู้ตัวละครโหลเกายังไม่เข้านะครับผมแนะนำเลยว่าให้เก็บบัตรสุ่มเอาไว้เยอะๆเลยสำหรับโหลเกาทุ่มให้หมดตัวเพราะว่าตู้นี้เป็นตู้ที่ดีที่สุด ตู้นี้เนี่ยจะมาหลังจาก แม่มดสมุทรนะครับผมหลังจากผ่านตู้แม่มดสมุทรก็รอประมาณสัก 2 อาทิตย์ แล้วก็ตู้นี้ก็จะเข้ามาบอกได้เลยว่าโหดทั้ง 3 ตัวเลย ไม่ว่าจะเป็นโหลเกานะครับผมตอนนี้เป็น support อันดับหนึ่งที่ผมยกให้เลยนะครับผมปั้นง่ายอะไรแต่ละอย่างนะครับผมแล้วก็มี damage ได้ด้วย เดี๋ยวผมจะอธิบายในที่หลังนะครับผมเดี๋ยวขอรีวิวตู้ก่อนกันแล้วกัน ต่อไปนะครับผมตัวที่อยู่ตรงกลางนั่นคือเฉินชินนะครับผมเฉินชินเนี่ยโหดเท่าๆกับเสี่ยวอู่เลยนะ เป็นใช้ skill หนึ่งแบบรัวๆมีโอกาส 40%ทำให้เขา reset skill เหมาะสำหรับเล่นกับทีมโหลเกาก็ได้นะ ถ้าเกิดว่าคุณสุ่มมาแล้วนะครับผมได้ดาวเยอะกว่าเสี่ยวอู่แนะนำเลยว่าใช้แทนเสี่ยวอู่ก็ได้ เพราะว่า ulti ของเขาเนี่ย stun ตั้ง 3 วิโอ้โหเป็นสายโจมตีเดี่ยวที่ stun นานที่สุดแล้วนะครับผมแล้วก็ damage ของเขาเนี่ยไม่ได้แย่เลยโหดพอๆกับเสี่ยวอู่เลยนะครับผมส่วนตัวที่อยู่ด้านขวาก็จะเป็นตัวกูไปอันนี้ก็โหดอีกตัวหนึ่งนะ เป็นตัวละครสายควบคุมเนี่ยที่ควบคุมได้ประมาณ 7 วินาทีหรือเปล่า หรือไม่ก็ 6 วินาที อันนี้ไม่ได้ศึกษา skill นานแล้ว แต่ก็ต้องบอกได้เลยว่าตัวกูไปเนี่ยก็โหดมากๆพอๆกัน โหดพอที่จะแบบว่าตกลงมึงเป็นสายควบคุม หรือว่ามึงเป็นสายโจมตีวะคือแบบแรงมากคือแบบโอ้เป่าทีเลือดหายเลยนะครับผมงูอาสเมด้าอะไรไม่รู้หรอกนะครับ เรากลับมาที่โหลเกากันดีกว่านะครับผมในคลิปนี้เนี่ยผมจะพูดข้อดีข้อเสียวิธีการปั้นแล้วก็ skill วิญญาณนะครับผมทำไมผมถึงยกให้เป็นอันดับหนึ่งแล้วก็เอามาเทียบกับตัวละครอื่นๆ อย่างเช่น 3 ตัวละครที่มันเคยมีมาแล้ว อย่างเช่นนิ่งหลงหลงเอาซือคาแม่ถังซานทำไมมันเหนือกว่า 3 ตัวนี้ บอกได้เลยว่าโคตรเทพนะครับผมเรามาดูกันที่ข้อดีกันก่อนเลยนะครับผมโหลเกาปั้นง่ายครับผมปั้นแค่ HP ก็พอไม่ต้องไปสนใจเรื่อง damage ครับเป็นสาย support ที่มี heal มี sup damage แล้วก็ sup ป้องกัน หรือว่าจะเป็นทางฝั่งของ damage ก็สามารถทำได้ด้วย แบบโอ้โหมันครบเครื่องนะครับผมครบเครื่องเรื่องต้มยำเลยนะ อย่างที่2นะครับผมเป็นตัวละครที่ฮิวแบบว่าแรงบ้าบอคอแตกมากเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใส่วงแหวนวิญญาณที่เป็นการช่วยกันฮิวให้แรงขึ้นอะไรประมาณนี้นะ ก็จะถือว่าแรงขึ้นมากๆเลยสำหรับตัวละครโหลเกา ข้อดี 2 อย่างที่ผมเอ่ยมานี้ก็ถือว่าเป็นอันดับต้นๆเลยนะครับผมที่ผมอยากจะยกย่องอาจจะมีเยอะกว่านี้นะครับผมแต่ผมเอามาพูดแบบหลักๆก่อนเลยว่ามันฮิวแรงครับมัน sup ได้มันอะไรต่างๆได้โอเคเลยแล้วก็ปั้นง่ายด้วยนะต่อไปมาดูของฝั่งข้อเสียอย่างแรกเลยนะครับผมข้อเสียที่ผมเห็นหลักๆในไอตัวโลเกานะระยะการยิงครับยิงแบบว่าเบามากเอ้ยไม่ดีระยะการยิงระยะการทำ damage ถ้าไม่เข้าใจนะครับผมจะเป็นการระยะการยืนนั่นแหละบางตัวเนี่ยจะโจมตีระยะใกล้ระยะไกลอะไรประมาณนี้นะถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครสาย support แน่นอนเลยว่าเขาจะยืนอยู่แถวๆด้านหลังสุดนะจะอยู่แบบ อยู่ไกลหน่อยแต่โหลเกานะครับผมจะวิ่งแบบว่าวิ่งไปอยู่ตรงกลางอ่ะเพราะว่าระยะการยิงเนี่ยเขามีอยู่ที่ 4.5 เท่านั้นนะถ้าเทียบเป็นแม่ถังซานเนี่ยแม่ถังซานจะมีอยู่ที่ 5.5 ก็จะยิงไกลกว่าถ้าเป็นเสี่ยวอ้าเนี่ยก็จะยืนไกลเข้าไปอีกนะครับผมเป็นระยะการยิงอยู่ที่ 6.5 ส่วนนิ่งหลงหลงก็จะอยู่ 6.5 แต่โลเกานะครับผม 4.5 ทำให้เขาเนี่ยโจมตีระยะค่อนข้างที่ว่าจะใกล้หน่อยนะไปล่อตีนั้นนะฮะแหละ นั่นคือข้อเสียถ้าเกิดว่าสาย support คุณยืนอยู่หลังสุดแน่นอนครับจู่ๆชิงมาล้วงตายหาตายโหงเหมือนที่เคยเป็นมาแต่นะครับผม ถึงแม้จะลอดตีนจากจูจูชิงนะก็ไปรับตีนจากด้านหน้าแทนนั่นแหละนะครับผมเป็นข้อดีข้อเสียที่มันสลับกันโดยวิธีแก้ก็แน่นอนครับว่าเอาตัวโลเกาเนี่ยให้ไป จัดทีมนะครับผมให้มันยืนอยู่ด้านหลังให้มันวิ่งไปด้านหลังวิ่งไปที่หลังสุดนะครับผมให้ตัวอย่างเช่นเสี่ยวอูถังเฉินหรือว่าตัวละครอะไรเนี่ยเข้าไปรับ damage รับตีนกันก่อนนะอย่าให้โลเกาเนี่ยวิ่งพลาดๆนะครับผมใส่ตัวตรงกลางนะครับผมวางแถวที่2อะไรประมาณนี้มันจะทำให้โลเกาเนี่ยโดนกระทืบก่อนเราเพราะด้วยระยะการยิงเนี่ยเขาไปยิงใกล้ๆมากยืนไกลกว่าซือเวียปักเป้านิดหนึ่งนะไกลกว่าโจมตีหมู่ มันเป็นข้อดีข้อเสียสลับกันเดี๋ยวเรามาดูกันที่ skill วิญญาณกันดีกว่าทำไมผมถึงได้อวยตัวนี้บอกว่าให้เป็น support อันดับหนึ่งเลยเดี๋ยวเรามาดูกันโดยผมเนี่ยบางอันผมจะทำการรวม skill ที่มันเกี่ยวข้องกันด้วยนะทุกคน รวม skill เกี่ยวข้องคืออะไรนะครับผมงงใช่ไหมไม่ต้องงงครับดูไปดีกว่าอันนี้ผมก็ไม่อยากอธิบายแล้วเดี๋ยวมันงงไปใหญ่ มาดูกันที่ skill แรกนะครับผมหัก HP ปัจจุบันของตนเอง 10% และทำการรักษาฝ่ายพันธมิตรที่มีเปอร์เซ็นต์ต่ำที่สุดฟื้นฟู HP 25% บวกกับนะครับผมตามค่าเลเวลของทุกคนนะของ HP สูงสุดของโลเกาเข้าไปอีกโอ้โหฮิว 25% ถ้าเทียบกับเสี่ยวอ้าเนี่ยเทียบไม่ติดเลยนะครับผมเสี่ยวอ้าคือแบบฮิวเบากว่าเยอะๆเลยแต่นะครับผมคุณเห็นอะไรไหมหัก HP 10% ของโลเกานั่นก็คือหักเลือดของโลเกา สำหรับตัวนี้ผมไม่คิดว่ามันจะเป็นข้อเสียอะไรใหญ่หลวงนะเนื่องจากโลเกาเนี่ยเป็นตัวละครสาย support เขาไม่ได้ไปรับตีนอะไรอยู่แล้วนะครับผมหรือว่าอาจจะรับได้ เขาเป็นสาย support นะครับผมไม่ค่อยได้รับ damage อะไรนะ ดังนั้นเนี่ยหัก HP 10%มันก็ไม่ได้ถือว่าเยอะอะไรมากเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูตามคลิปเลยนะว่ามันหักไปเท่าไหร่ ถึงหักไปนะครับผมเขาก็จะฟื้นฟูตัวเองเหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ก็หักไป 10%แล้วก็ทำการ heal ตัวเองกลับมา อันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นข้อเสียอะไรมากมาย skill แบบนี้นะครับผมมันเหมือนกับเสี่ยวอ้าแค่คนเดียวนะครับผมนั่นก็คือการ heal ตัวละครที่มีเลือดต่ำที่สุด เหมือนเสี่ยวอ้าเป๊ะๆเลยเพียงแค่ว่า heal แรงกว่านิดหนึ่งนี่แค่ skill แรกนะครับผมเหนือกว่าเสี่ยวอ้าแล้ว เรามาดู skill ที่ 4 ที่จะมา buff skill 1กันดีกว่านะครับผมเมื่อปล่อย skill 1จะทำการรักษา HP 10% บวกกับตามค่าเลเวลของทุกคนของ HP สูงสุดของโหลเกาไปพร้อมกันด้วย โอ้โหทำให้แรงกว่าเสี่ยวอ้าขึ้นไปอีกนะครับผม ผมฮิวทีขึ้นเป็นหมื่นเป็นแสนนะครับผมบางครั้ง40,000 50,000แล้วก็โดน buff อีกก็จะเป็นประมาณ100,000ก็มีนะครับผมโอ้โหฮิวบ้าบอคอแตกฮิวโคตรแรงเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใครเล่นช่วงแรกๆเนี่ยแน่นอนเลยว่าเอาซื้อขาเนี่ยพาทุกคนผ่านจบ content นะครับผมไม่ว่าจะลงวิถีวิญญาณยุทธลงอะไรตีหออสูรโอ้โหแต่ละอย่างเนี่ยสบายมากเลยนะครับผมเซียวอ้าเนี่ยตัวแบกเพราะว่าฮิวแรงมาก ตอนนี้นะครับผมกลับกลายเป็นโหลเกาที่ฮิวแรงกว่า แถมยังมีอะไรดีเยอะกว่าเสี่ยวอ้าอีก โอ้โหสุดยอดครับผม นี่เป็นเพียงแค่ skill 1กับ skill ที่4นะครับผมซึ่งมันคล้องจองกันผมก็เลยพูดพร้อมกันเลยนะครับผมจะได้ไม่งงนะ ต่อไป skill ที่ 2 ทุกช่วง 20 วินาทีจะทำ damage เท่ากับ HP สูงสุดของโลเกาตนเอง 10% ทำให้เป้าหมายศัตรูในรัศมีใบพัดหน้าฟื้นฟู 5% ตามค่า damage อันนี้เดี๋ยวผมขออธิบายทีละอย่างกันเลยดีกว่านะ ทุกช่วง 20 วินาทีจะทำ damage เท่ากับ HP สูงสุดของโลเกา อันนี้ผมลืมพูดนะครับผมเรื่อง HP สูงสุดของโลเกา ถ้าเกิดว่าทุกคนปั้นเลือดโลเกาให้ได้เยอะเท่าไหร่ คุณจะฮิวแรงขึ้นเท่านั้นจาก skill ที่ 1 และยังไม่พอนะครับผมมา skill ที่ 2 โลเกานะครับผมจะทำ damage ตามเลือดตัวเอง ยิ่งเลือดคุณสูงคุณไม่ต้องมี damage เบาๆก็ได้เลยนะครับผมตัวละครตัวนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณมี HP สูงเท่าไหร่ ตัวละครคุณจะฮิวแรงขึ้น และจะทำ damage แรงขึ้นเข้าไปอีก โอ้โห เป็นตัวสาย support ที่มองออกเลยว่าปั้น HP อย่างเดียวนะครับผม จะทำ damage เท่ากับ HP ตัวเองสูงสุด 10% และอีกอย่างนะครับผม ในเป้าหมายรัศมีรูปใบพัดหน้าจะฟื้นฟู 5% ตามค่า damage หมายความว่ายังไงนะครับผม เมื่อ skill ที่ 2ทำงานนอกจากจะทำ damage แล้วยังฟื้นฟูเลือดให้กับตนเองด้วย เพราะว่าตนเองเนี่ยชอบเสียเลือดกับการใช้ skill อะไรแต่ละอย่างนะ อย่างเช่น skill ที่1เนี่ยเสียเลือดไปแล้วนะครับผม 10%แต่มันก็ heal กลับมา แล้วก็ skill ที่ 2 ก็จะ heal เลือดตัวเองด้วย โอ้โห คือแบบ โอเคเลยนะครับผมสำหรับตัวนี้ ต่อไปนะครับผม skill ที่ 3 ร่างจริงวิญญาณยุทธโลเกาหัก HP ปัจจุบัน 10% อันนี้หักเลือดนะ อันนี้เป็นข้อเสียขอบอกไว้ก่อนว่าการหัก HP ตัวเอง 10%เป็นข้อเสียของตัวละคร ไม่ใช่การใช้ skill ที่มันอะไรดีนะ แต่ถึงแม้จะหัก 10%มันก็ถือว่าน้อย หัก 10%แล้วไปทำอะไรนะครับผมไป buff การโจมตีและป้องกันตามค่า HP สูงสุดตามค่า HP โหลเกานะครับผม 0.8% ให้ฝ่ายตรงข้ามเอ้ยให้ฝ่ายเรานะครับผมไม่ใช่ฝ่ายตรงข้ามจะไป buff ฝ่ายตรงข้ามซะแล้วให้ฝ่ายเราทั้งหมดต่อเนื่อง10วินาทีอันนี้ผมขออธิบายนะ ในส่วนอย่างแรกนะครับผมโหลเกาหัก HP ตัวเองเนี่ยก็เสียเลือดไป 10%และจะเอาเลือด 10%นี้ไปทำการ buff โจมตีนะครับผมให้เพื่อนโจมตีแรงขึ้นกับป้องกันดีขึ้นนะครับผม 10% ตามค่า HP ของโหลเกานี่ครับผมอันนี้เป็นอย่างที่ 3 แล้วนะครับผมเรากลับมาทวนครับ skill 1เลือดเยอะฮิวแรงขึ้น skill ที่ 2 เลือดเยอะตีแรงขึ้น skill ที่ 3 เลือดเยอะ buff แล้วก็ป้องกันแรงขึ้นโอ้โห คือแบบถ้าเกิดว่าปั้น HP สูงๆบอกเลยเทพยังไงก็เทพครับผมเทพที่สุดแล้วไม่มีตัวไหนแบบเทียบเข้าได้แต่อย่าลืมไปนะครับผมแค่ 0.8% มันถือว่าน้อยน้อยกว่า นิ่งหลงหลงอีกแต่นะครับผมยังไม่หมดแค่นั้นเราไปดู skill ที่มันแถมมาอีกตัวนี้นะครับผมจะไปคล้องจองกับทักษะที่ 6 ของโหลเกาการดัดแปลงร่างจริงวิญญาณยุทธเมื่อปล่อยร่างจริงวิญญาณยุทธจะทำการรักษาฝ่ายพันธมิตรทั้งหมู่พร้อมกันฟื้นฟู HP 10% H สูงสุดของโหลเกา ไม่งงนะครับผมก็จะประมาณว่าถ้าเกิดว่าใช้ร่างจริงวิญญาณยุทธแล้วนะครับผมจะทำการฟื้นฟู 10% ของ HP สูงสุดของโหลเกาเป็นไงครับผม skill 1 heal แค่ตัวเดียวนะครับผมที่มีเลือดต่ำที่สุด heal แรงๆเลย skill ที่6 skill ที่3นะครับผมเมื่อใช้ร่างจริงวิญญาณยุทธมันจะใช้นะครับผมทักษะที่ 6 ด้วย ที่จะทำการฟื้นฟูเลือด 10% ทั้งหมู่เลยนะครับผมขอย้ำทั้งหมู่ตัวนี้มีฮิวเดี่ยวนะครับผมแล้วก็ฮิวหมู่เหนือก็เอาซื้อขายครับผมคุณอยากได้แบบไหนคุณอยากได้ฮิวทั้งหมู่ใช่ไหมก็นะครับผมร่างจิตวิญญาณยุทธมีฮิวทั้งหมู่คุณอยากได้แบบว่าเอ้ยใต้มุกไปเลือดลดเร็วนะครับผมเป็นแท้งรับ damage อยู่ตัวเดียวเลย skill ที่1จะฮิวคุณแรงๆเลยนะครับผมทำให้ใต้มุกไปคุณยืนได้นานขึ้นโอ้โห มันสุดจริงๆครับตัวนี้ส่วนทักษะ skill ที่4เนี่ยผมขอข้ามเลยก็แล้วกันเพราะว่าผมอธิบายไปแล้วนะครับผมเมื่อใช้ skill 1 skill 4ก็จะทำงานด้วยนะครับผมต่อไปนะครับผม skill ที่5เข็มดอกสาลี่ดวงตานะครับผมตัวนี้ขอบอกได้เลยว่าผมชอบมากๆเลยมันคืออะไรนะครับผมเมื่อฝ่ายพันธมิตรหรือว่าฝ่ายเรานั่นแหละนะครับผมใช้ Active Skill ในส่วนของนี้ผมจะอธิบายไปทีละอย่าง Active Skill คืออะไร Active Skill คือ skill 1แล้วก็ skill 3บางตัวเนี่ยอาจจะมีแค่ skill 1บางตัวอาจจะมีแค่ skill 3นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะนั่นคือ Active Skill ทุกคนไปสามารถหาดูได้นะครับผมจะมีวงเล็บคำว่า Active Skill อยู่นั่นคือ Active Skill ครับ เดี๋ยวเราไปอธิบายต่อ มีโอกาส 30% หัก HP ปัจจุบัน 10% อันนี้ไม่ได้ดีนะครับผมอันนี้ขอบอกก่อน มีโอกาส 30%หมายความว่ายังไงนะครับผม หมายความว่าถ้าเกิดว่ามีตัวละครตัวใดตัวหนึ่งทั้ง 4 ตัวนะครับผมในทีมของเราไม่รวมโหลเกานะ มีการใช้ Active Skill เมื่อไหร่นะครับผมจะทำมีโอกาส 30%ที่จะหัก HP ตัวละครนั้นๆ อย่างเช่นเซียวอู่ใช้Active Skill skill 1ปุ๊บนะครับผมแล้วมันมาติด 30%ของโหลเกาเลือดเสียวอู่นะครับผมจะลดลง 10%อันนี้เป็นข้อเสียนะ แต่นะครับผมเรามาดูต่อไปทำ damage เท่ากับ HP สูงสุด 10%บวกกับ ตามเลเวลของโหลเกา ของตนเองให้กับศัตรูและทำการรักษา 5%ของ damage ที่เกิดขึ้น อันนี้คือยังไงเดี๋ยวผมขอจะอธิบายนะอันนี้หมายความว่ายังไง หมายความว่าถ้าเกิดว่าเสี่ยวอู่ติด skill นี้เสี่ยวอู่จะโดนหักเลือดไป 10%และจะทำ damage ตามค่า HP ของเสี่ยวอู่ยิ่งเสี่ยวอู่เลือดเยอะเท่าไหร่ อันนี้ผมไม่แนะนำว่าให้ไปปรับเปลี่ยนเสี่ยวอู่แบบว่าเฮ้ยตัวละครโหลเกาแม่งตัวละครตัวอื่นก็แบบ HP ต้องเยอะ อันนี้ทุกคนไม่ต้องสนถือว่ามันเป็น ของแถมกันแล้วกันนะเสี่ยวอูนะครับผมไม่ได้ตีแรงขึ้นนะ ขอบอกไว้ก่อนว่าเสี่ยวอูไม่ได้ตีแรงขึ้น แต่นะครับผมโหลเกาเนี่ยจะสร้างอาวุธลับ อันนี้ผมขอเรียกว่าอาวุธลับเข็มดอกสาลี่เลยก็แล้วกัน มันจะเป็นอาวุธลับครับผม3แท่งที่อยู่ด้านบนหัวเดี๋ยวผมจะขึ้นคลิปให้ดู มันจะหมุนๆด้านบนหัว แล้วมันก็จะทิ่มลงมา นั่นคือ skill ที่ 5ทำงานนะครับผม มันก็จะ damage ตามที่เกิดขึ้น และจะทำการรักษา 5% ของ damage ที่เกิดขึ้น ก็คือรักษาเสี่ยวอู่คืน 5% ตาม damage ยิ่ง damage ยิ่งแรงเท่าไหร่นะครับผมมันก็จะ heal เสี่ยวอู่กลับคืนแรงขึ้นเท่านั้นเป็นไงครับผม มันไม่ใช่ข้อเสียเลยครับ อย่างที่ผมบอกว่าหัก HP 10%นี่มันน้อยมากๆเลย อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู skill ต่อไป skill ที่ 6 อันนี้ผมบอกไปแล้วนะครับผมมันไปคล้องจองกับ skill ที่ 3 แล้วผมก็ได้อธิบายไปแล้วขอข้ามไป skill ที่ 7 กันเลยก็แล้วกัน เมื่อตนเองได้รับ damage สะสมเท่ากับ 50% ของ HP สูงสุด จะเพิ่มพลังโจมตีเท่ากับ 2% ของ HP สูงสุดของโหลเกาให้ฝ่ายพันธมิตรตัวละครแบบสุ่มจนกว่าจะจบการต่อสู้ อันนี้คืออะไรเมื่อตนเองนะครับผมอย่างเช่นว่าเอาเลือดไปใช้ตัวเองอย่างเช่น เมื่อโหลเกานะครับผมเลือดลดสะสมถึง 50% แล้ว ไม่ว่าเขาจะตอนนั้นเขาจะเลือดเต็มอยู่ที่ 90% เพราะว่าได้การฮิวของตัวเองฮิวตัวเองขึ้นมาแล้ว แต่ skill นี้ก็ยังทำงานอยู่นะครับผมขอบอกไว้ก่อน ขอเพียงว่า damage นะครับผมสะสมถึง 50% เมื่อไหร่ จะเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อน buff เพื่อน 2%บอกเลยว่าตั้งแต่มัน buff ปุ๊บนะครับผมจนกว่าจะจบเกมคือแบบแรงตี 2% เตะ 2%นะครับผมไม่ใช่การ buff 10 วิอะไรของแบบตัวอื่นนะ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตัวละครแบบสุ่มเนี่ยมันจะสุ่มให้กี่ตัว หรือว่ามันอาจจะแบบมีโอกาสติด 2-3 ตัวอะไร อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ เพราะว่าไม่ได้อธิบายอะไรบอก มันบอกแค่ว่าให้ฝ่ายพันธมิตรแบบสุ่มก็จะเป็นประมาณนี้นะสำหรับ skill ที่ 7 ต่อไปนะครับผม skill ที่ 8 เมื่อตนเองใกล้ตายจะฟื้นฟู HP 20% ของ HP ที่โหลเกาสะสมก็คือโหลเกาโดน damage นะครับผมลดเท่าไหร่สะสมมาเมื่อตนเองใกล้จะตายนะครับผมจะฮิวแรงตามนั้นแหละ อันนี้เป็นทักษะส่วนตัวของโหลเกานะครับผมไม่ได้ buff เพื่อนไม่ได้ช่วยเพื่อนอะไรนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นช่วยโหลเกาอันนี้ผมคิดว่า skill ตัวนี้โอเคนะครับผมเพราะว่าโหลเกาใช้เลือดตัวเองอยู่บ่อยๆนะอันนี้ก็การเอาไว้โหลเกาเอาไว้กันตายก็ถือว่าดีเหมือนกันต่อไปทักษะที่ 9หลังจากที่โหลเกาตายนะครับผมจะฟื้นร่างจริงวิญญาณยุทธ50 แต้มให้กับตัวละครฝ่ายพันธมิตรที่มีการโจมตีสูงสุดในขณะนั้นนะครับผมในขณะนั้นบางทีอาจจะเป็นเซียวอูอาจจะเป็นซิเวียนะครับผมอะไรตัวละครที่อยู่ในทีมผมที่ทำ damage สูงสุดในตอนนั้นมันจะทำการฟื้นฟูร่างจริงวิญญาณยุทธนะครับผมเวลาที่โหลเกาตายนะเป็นไงเวลาตายยังมีประโยชน์อีกอะครับผม ถือว่าโอเคเลยนะครับผม ต่อไปมาถึง skill สุดท้ายของโหลเกาเรียบร้อยแล้วนะครับผมลด HP สูงสุดของตนเอง 50% ทุกครั้งที่ตนเองสะสมผลลัพธ์นี้จะทำการรักษาเพิ่มขึ้น 10% มีผลลัพธ์นะครับผมสามารถซ้อนทับกันได้ด้วย 5 ครั้ง 5 ครั้งคืออะไรนะครับผมซ้อนทับได้ถึง 50% โอ้โห ถ้าเกิดว่า ผมบอกแล้วนะครับผมว่าตัวละครตัวนี้เป็นตัวละครที่ฮิวแรงมากๆเลย ยิ่งเขาอยู่ในสนามนานเท่าไหร่นะครับผมบอกเลยว่าฮิวแรงเหี้ยฮิวเป็นแสนก็มีนะครับผมถ้าเกิดว่าผมมีคลิปเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าผมเนี่ยฮิวใต้มุกไปเป็นแสนเลยนะบางครั้ง 50,000 40,000 บางครั้งเป็นแสนนี่ครับผมเกิดมาจาก skill ที่ 10 ที่มันซ้อนทับ ผลการรักษาเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นไงกันบ้างนะครับผมสำหรับ skill ของโหลเกาถือว่าโอเคทุกอย่างเลยนะครับผมไม่คิดว่ามีตัวไหนเนี่ยที่มันไร้ประโยชน์เลยนะอันนี้ถือว่าดีมากๆแล้วก็วงแหวนวิญญาณผมลืมบอกว่าให้ทุกคนเนี่ยใส่เป็น HP แล้วก็ วงแหวนที่เกี่ยวกับการรักษาอันนี้ใส่ไปเลยนะครับผมถือว่าโอเคมากแล้วก็อีกอย่างนะครับผมมีแถมสำหรับใครที่มีไอ้ธนูตัวนี้นะครับผมเป็นอาวุธลับธนู8ที่ประจรบอกเลยว่าตัวนี้นะครับผมจะทำให้คุณฮิวแรงขึ้นไปอีกโอ้โห บอกเลยว่าโหลเกาเนี่ยจะเป็นตัวเทพที่สุดในเกมนี้เลยนะครับผมถ้าเกิดว่าใส่คู่กับตัวนี้อ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ทำคลิปต่อๆไปถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยล่ะนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน Goodbye ครับทุกคน
เพราะมึงก็รู้ว่ากูไม่สนใจใครเพราะว่ากูเอาแต่พี่น้องยัง still you on my way fuck you bitch ว่ากูไม่ฟังกูไปสักทีไอ้สัสเพราะว่าเวลาที่กูจะนอนทุกวันกูทำแต่เพลงพวกมึง